บทที่สิบหก สรุปรวบยอดบันไดในการสปอนเซอร์ สรุปรวบยอดบันไดในการสปอนเซอร์ เทคนิคการใช้คำพูดที่จะช่วยกระตุ้นให้มาประชุม เทคนิคการใช้คำพูดที่จะช่วยกระตุ้นให้มาประชุม การทำให้ downline เข้าร่วมประชุมยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้ทีมงานแบ่งบานสะพรั่งไปด้วยยอดขายได้อย่างสบายๆ ผู้นำหรือ upline ระดับต่างๆ ควรให้ความสำคัญในการประชุม โดยการชี้ให้ทุกคนที่เราบอกเราเชิญชวนว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาอันสั้นหากให้ความสำคัญกับการประชุม ตัวอย่างเช่น เราคุณไปประชุมครั้งนี้สนุกและตื่นเต้นจริงๆ คุ้มค่าที่ได้ไป อยากให้ไปประชุมครั้งนี้เพราะเป็นการเอาเงินร้อยมาแลกกับเงินล้าน เราต้องไปประชุมเพื่อทำความเข้าใจในกิจการของบริษัทให้ดีไม่เช่นนั้นจะสำเร็จได้ช้ากว่าคนอื่น กิจการของเราเป็นเหมือนธุรกิจส่วนตัวเราเป็นเจ้าของกิจการ เราควรไปร่วมกิจกรรมเพื่อดูแลงานด้วยตัวเอง ศิลปะในการจัดประชุมที่ดี ศิลปะในการจัดประชุมที่ดี การเสริมสร้างบรรยากาศในการจัดประชุมที่น่าประทับใจและน่าติดตามก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญบางประการคือบุคลากรผู้ดำเนินกิจกรรม สภาพการตกแต่งและจัดสถานที่และระบบเสียงสีแสงต่างๆ นอกเหนือจากสาระทางวิชาการที่เป็นประโยชน์ต่ออาชีพและธุรกิจขอขอเสนอแนวทางต่างๆ คือ หนึ่ง หาตัวอย่างที่ดีแสดงออกที่ให้สมาชิกบางท่านมีส่วนร่วม สอง มีรางวัลจูงใจให้มาประชุมสัมมนา สาม บรรยากาศห้องประชุมดีมีรูปภาพถ้วยรางวัล สี่ มีเพลง มีเพลง ป้ายภาพโฆษณา ห้า ตัวผู้นำต้องกระตือรือร้น จูงใจ เน้นเสียงเสียงสูงต่ำและใช้ภาษาท่าทางที่ที่ดี หก ไม่มีการตำหนิปมด้อยสมาชิกในห้อง เจ็ด เป็นผู้นำที่สร้างความเชื่อมั่นสร้างกำลังใจ แปด เป็นนักจูงใจ เก้า เดาใจรู้ปัญหาของสมาชิกผู้จำหน่ายตรงแล้วนำเสนอแนวทางแก้ไข สิบ อย่าหลอกโกหก อย่าพูดเกินความจริงให้สมาชิกรู้ว่าโกหก คำโตๆ สิบเอ็ด รู้จักฟัง ผู้ดำเนินกิจกรรมการประชุมควรจะรู้จักรับฟังปัญหาส่วนใหญ่ของผู้เข้าประชุมเพื่อให้รู้ว่าเขาคาดหวังและต้องการอะไร จะแก้ไขปัญหาการดำเนินธุรกิจได้ถูกต้อง เพื่อให้การจัดประชุมแต่ละครั้งบรรลุเป้าหมายคือทุกคนได้ความรู้ความเข้าใจกำลังใจเป้าหมายทิศทางในการทำงานของตนโดยมีความสามารถในการผลิตผลงานโดยการขยายพลังของคนเพื่อสร้างธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ให้กว้างไกล เราต้องอาศัยความเป็นมืออาชีพในการดำเนินการประชุม อันประกอบด้วยแบบแผนวิธีการวิชาการอุดมการณ์หลักการที่เต็มไปด้วยการถ่ายทอดที่เข้าใจง่ายได้ประโยชน์ ซึ่งต้องมีการประเมินผลการประชุมเสมอๆ การเปิดฉากการสปอนเซอร์ การเปิดฉากการสปอนเซอร์ ผู้สปอนเซอร์จะต้องสร้างความสนใจ ปัจจัยหลายๆประการ ซึ่งสามารถสร้างได้จาก ก สินค้า ความจำเป็น ความง่าย ความประหยัด หรือคุณภาพ ค แผนการตลาด แผนการตลาด ความเป็นไปได้ ความยุติธรรม ความสัมฤทธิ์ผล ความก้าวหน้าทางรายได้ ค การสาธิต การสาธิตเพื่อให้เป็นประจักษ์หลักฐานพยานตามคำกล่าวที่ว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำ สิบมือคลำไม่เท่าลองทำให้ดูรู้ให้เห็น งอตัวอย่างบุคคลที่ประสบความสำเร็จ ตัวอย่างบุคคลที่ประสบความสำเร็จในองค์กรของเราหรือบุคคลที่มีชื่อเสียง ยังสนใจธุรกิจของเรา จอตัวอย่างสื่อต่างๆ ตัวอย่างสื่อต่างๆ เช่น รูปวารสารรายเดือน สิ่งพิมพ์ รูปภาพ ตารางกราฟ สถิติ ช อุปกรณ์เครื่องมือการขายผลิตภัณฑ์ อุปกรณ์เครื่องมือการขายผลิตภัณฑ์อันได้แก่ แคตตาล็อก ข้อมูลผู้ใช้เพื่อการแคตตาล็อก ข้อมูลผู้ใช้เพื่อการอ้างอิง และชวนเชื่อ ช อัพไลน์ อัพไลน์ใช้ตัวผู้นำเป็นเพื่อเป็นแบบอย่างในความสำเร็จหรือความร่ำรวยช่วยสร้างแรงกระตุ้นจูงใจในการเข้าร่วมธุรกิจ ซ บุคลิกภาพ บุคลิกภาพคือสร้างความสนใจและแรงใจจากตัวผู้สปอนเซอร์โดยให้หันมาสนใจธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ที่กำลังเสนอโอกาสอยู่ การดำเนินการในระหว่างการสปอนเซอร์ การดำเนินการในระหว่างการสปอนเซอร์ สิ่งที่จะต้องสร้างให้เกิดขึ้นในระหว่างการสปอนเซอร์คือ สิ่งที่ต้องสร้างให้เกิดขึ้นในระหว่างการสปอนเซอร์คือ ก ความเข้าใจขึ้นอยู่กับการใช้คำภาษาและเวลาที่เหมาะสม ค ความง่าย ความง่ายทำให้แผนการตลาดเข้าใจง่ายๆ ค มีความเป็นไปได้ มีความเป็นไปได้สอดคล้องกับความฝันที่มีอยู่ ง ความช่วยเหลือสนับสนุน ความช่วยเหลือสนับสนุนจากระบบงานทีมงานและอัพไลน์ จ ระบบการประชุมอบรมและกิจกรรม ระบบการประชุมอบรมและกิจกรรมที่ทำให้ความฝันเป็นจริงได้ ช บอกหน้าที่และภารกิจของผู้มุ่งหวังง่ายๆ บอกหน้าที่และภารกิจของผู้มุ่งหวังง่ายๆ เช่น พาสมาชิกมาประชุมหรือจัดให้มีการประชุมกลุ่มเล็กๆบ่อยๆ เพื่อการเสนอโอกาส ช อ้างว่าธุรกิจนี้ไม่จำเป็นต้องขายเก่งขายเป็นหรือเรียนรู้มากและใครก็ได้ ต ชี้ว่าเป็นการลงทุนที่ไม่สูญเปล่า ชี้ว่าเป็นการที่ลงทุนไม่สูญเปล่าเพื่อการใช้ชีวิตและอนาคตอย่างมีคุณค่าและจะไม่ลำบาก การสรุปการสปอนเซอร์ การสรุปการสปอนเซอร์ ก่อนการสรุปสปอนเซอร์ ผู้สปอนเซอร์ควรจะต้องตรวจสอบสัญญาแห่งความสัญญาณแห่งความสนใจก่อนใช้เทคนิคการสรุป ดังนี้ สัญญาณแห่งความสนใจ สัญญาณแห่งความสนใจ เราควรสรุปและสปอนเซอร์เมื่อใด ปัญหาที่นักขายตรงชอบถามคือเราจะสรุปสปอนเซอร์ตอนไหนและสรุปการสปอนเซอร์หรือขายโอกาสได้อย่างไร ผู้เขียนขอสาธยายอย่างย่อๆพอให้เห็นเป็นแนวทางดังนี้ เราควรสรุปการสปอนเซอร์เมื่อ เราควรสรุปการสปอนเซอร์เมื่อ หนึ่ง ให้เอกสารหรือสื่อต่างๆเขาไปแล้วระยะเวลา หนึ่ง สามถึงเจ็ด วัน สอง สาธิตอธิบายสินค้าแผนการตลาดแล้ว สาม ชี้แจงตอบข้อสงสัยแล้ว สี่ มีสัญญาณแห่งความสนใจ ห้า มีข้อต่อรอง หก เข้าเขาเขาเงียบหรือนิ่ง คอยอดทน เจ็ด เขาลุกขยับมาใกล้ตัวเราหรือสินค้า การสรุปสปอนเซอร์ที่ดีควรมั่นใจว่าผู้ที่เราเสนอโอกาสให้นั้นมีประกายของความหวังหรือความฝันควบคู่กับความเชื่อมั่นในแผนการตลาดผลิตภัณฑ์ และที่สำคัญก็คือตัวเราต้องทำให้เขาเชื่อมั่นหรือเชื่อถือ เทคนิคการสรุปการสปอนเซอร์ เช่น หนึ่ง ชักนำให้ผู้มุ่งหวังตอบใช่บ่อยๆ ชักนำให้ผู้มุ่งหวัง ตอบใช่บ่อยๆ การตัดสินใจ ต้องเลือก ที่ดีใช่ไหมครับ สอง เล่นกับใบสมัครขอหลักฐานสมัครขอลายมือชื่อขอชื่อผู้รับผลประโยชน์ เล่นกับ ใบสมัครขอหลักฐาน ขอลายมือชื่อขอชื่อผู้รับผลประโยชน์ สาม เสนอทางเลือก เสนอทางเลือก เช่น จะใช้ชื่อใครสมัครดี จะรับสินค้าอะไรดีในครั้งแรก สี่ ถามตรงๆ เริ่มวันนี้เลยดีไหม จะรับกระเป๋าชุดสมัครไว้เลยไหม ถามตรงๆ เริ่มวันนี้เลยดีไหม จะรับกระเป๋าชุดสมัครไว้เลยไหม ห้า ชักจูงแนะนำ ชักจูงแนะนำเมื่อใจ มั่นใจเถอะครับที่มาร่วม กันสู่ความสำเร็จ หก ให้ข้อเสนอแนะ ให้ข้อเสนอแนะช่วยแก้ปัญหา หลายครั้งหลายคราวนักขายตรงที่ได้ทำการเปิดใจหรือเปิดฉากการสปอนเซอร์ได้ดี แต่พอเจอข้อโต้แย้งข้อสงสัยจากผู้มุ่งหวังหรือเจอคำถามต่างๆ หรือเจอการปฏิเสธในครั้งแรกของการสนทนาแล้วก็ลืมเปิดฉากการสปอนเซอร์หรือลืมที่จะสรุปการสปอนเซอร์หรือ ลืมติดตามโดยการโดยมาตอบคำถามข้อสงสัยที่ยังติดค้างในใจปล่อยให้ผู้จำหน่ายตรงรายใหม่ที่เดินตามหลังมาคว้าเอาไปแล้วเราก็มาเสีย ยิ่งเสียใจภายหลังระวังไว้นะครับ